เรื่องนี้ รับบทเป็นอาคินครับในเรื่องมายาก็เป็นคนค่อนข้างดุดันนะครับ เรื่องนี้ผมว่าผมน่าจะดุดันที่สุดตั้งแต่เคยเล่นมาเลย แล้วก็ฉากที่เข้ากับนางเอกมัน เมื่อก่อนมันอาจจะแบบไม่ได้แบบรุนแรงแต่เรื่องนี้รุนแรงนะฮะก็คือ ฉุดกระชากลากถูดูเป็นคนไม่ค่อยดีเลยนะฮะแต่ว่าในความที่ผมต้องรุนแรงขนาดนี้เพราะว่าเราต้องการเค้นจากนางเอกว่าต้องการอะไรจากครอบครัวเรากันแน่เขาพยายามเข้าหาเรามากๆนะครับ เราก็เลย แสดงออกแบบนั้นนะฮะก็เป็นการท้าทายบทบาทพอสมควรเพราะว่าซีนอารมณ์ทั้งกับนางเอกทั้งกับตัวพ่อเนี่ยก็ค่อนข้างรุนแรงมากนะครับเป็นคนมีปม นะฮะ
บอกเราเรื่องการแสดงต้อง up level ขึ้นมาเยอะมากสำหรับเรา
คือมันต้อง boost พลังตัวเองอ่ะเพราะว่าเราดุดันมากในเรื่องเราจะเป็นคนที่แบบ โมโหคนอื่นตลอดเวลานะจะปกติไม่ใช่คนขี้โมโหนะครับแต่ว่าแบบก็เลยต้อง up level up พลังตัวเองขึ้นมา
ไม่เคยเล่นเองใน world นี้มาก่อนเลยเหรอ
มันรุนแรงมากจนเหนื่อยนะฮะแต่ว่าถือว่าท้าทายแล้วกันนะครับ
ไปถึง
รอรับแรงกระแทกยังไงบ้างคะถ้าสมมติละคร on air
คือแรงกระแทกเนี่ยผมว่าน่าจะเป็น ซีนแซ่บๆมากกว่า ที่มันจะมากระแทกนะครับเพราะมันก็ค่อนข้างดูเดือด ถ้าเทียบกับละครไทยที่ผ่านๆมาผมว่าเรื่องนี้รุนแรงพอสมควรเลยนะครับ
ซีนแซ่บๆยังไงครับมันยากมันมีความ
เอาเป็นว่าผมว่ามันแซ่บถึงขั้นน้องๆซีรีส์วายเลยอ่ะ ประมาณนั้น
เป็นลักษณะ NC ไม่ใช่ love scene เลย
เป็น NC เลยครับผมใช่ มากกว่าจูบแน่นอน ครับ
มันเป็นครั้งแรกมาที่สุดต้องเล่นระดับนี้
ใช่เป็นครั้งแรกที่ผมต้องขออนุญาตน้องปันปันนะฮะว่าแบบเฮ้ยผมจะต้องถึงเนื้อต้องตัวขนาดนี้นะครับขออนุญาตพ่อแม่เขาด้วย ครับรู้จักน้องอยู่แล้วนะฮะก็เลยเล่นสบายหน่อย ครับ
ในเรื่องของการแสดงเรานัดแนะกันยังไง ในเรื่องของการแสดงเรานัดแนะกับน้องยังไงเพราะว่ามันอาจจะต้องมีการคิวเคิร์ฟนั่นโน่นนี่อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงอะไร
คือปันปันเราสนิทกันมากๆอยู่แล้วนะเพื่อนกลุ่มเดียวกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการที่แบบความสบายอยู่เวลาอยู่ด้วยกันมันสบายอยู่แล้วนะครับก็เลยไม่ได้ยากตรงนั้นสักเท่าไหร่แต่ว่าที่ต้องโฟกัสมากๆก็คือเรื่องการแสดงเพราะว่าปกติเราจะคุยเล่นแบบเฮฮาตลอดแต่ว่าเรื่องนี้ต้องมาเชือดเฉือนกันเขาก็ไม่ยอมเราเราก็ไม่ยอมเขา มันก็จะมีความต้อง สู้พอกันและกันนะครับ
มันต้องมีการ blocking อะไรกันเยอะไหมฮะว่าเอ้ยไปถึงระดับไหนถึงไหนอะไรอย่างเงี้ย
คือ blocking เยอะมากเพราะว่าซีนแต่ละซีนเนี่ยเป็นซีนยาวแล้วมันไม่ใช่ยาวแบบคุยเล่นๆมันทะเลาะกันมันเหวี่ยงกันมันโอ้โหคือการมันต้องจำ blocking ให้เป๊ะด้วยแล้วก็ในฉากเนี่ยคือบทก็เยอะอารมณ์ก็รุนแรงนะครับเพราะฉะนั้นต้องทำการบ้านมาอย่างดี
เห็นบอกว่ามีการผิดพลาดกันแบบกันบ้างเหมือนกันในการแต่ละที
ครับ คือมันรุนแรงอ่ะมันกระชากไปกระชากมานะครับมันก็มีรอยเล็บบ้างนิดๆหน่อยๆมีตกพลาดบ้างก็แต่ก็มันก็อยู่ในบทบาทเนาะครับ ผมมาโดนเขาตบเนี่ยโดนเขาตบจริงด้วย
แล้วก็ตอบเหรอ ตอบจริงด้วยเหรอ
เพราะมันเป็นฉากที่แบบมันไวทุกอย่างมันไวมากมันก็เลยบางทีการกะ ระยะมืออาจจะยากหน่อยนะครับผมเข้าใจได้
มือหนักไหมครับพี่ปัน
ไม่ครับขออีกข้างแล้วกัน ได้อยู่ ตบอีกตบเลย
เออ อ่ะย้อนไป love scene เราขออนุญาตตัวปันๆแล้วส่วนตัวเราต้องขออนุญาตคนข้างตัวเราด้วยไหมคะ
ขอใครครับ
เออ
ขออนุญาต
ขอพ่อแม่เหรอ
อ่า
เออ นี่ขอ
เราเป็นนักแสดง professional นะฮะ
อ่
เออ
นะครับ
า
ก็คือเป็นเรื่องการทำงาน
นั่นแหละครับ เรื่องการทำงานครับเป็นเรื่องการทำงานใช่ครับ
เล่าให้เขาฟังไหม
ใครครับ
เล่าให้ฟังไหมคนใกล้ตัวเรานี่แหละ
คนสนิทคนสนิท
ผมก็เล่าเรื่องชีวิตผมให้คนสนิทสนิทฟังหมดทุกคนแหละครับ
อ่า
หมดทุกคนเลย
หมดทุกคนครับ พ่อแม่เพื่อนสนิท
อ๋อ
อ่า
นะครับแมว
เนอะ
เราไปเรื่อยเลยนะเรานะ
นะครับ
ก็คือสบายใจได้เป็นถือเป็นการทำงานอย่างนี้เนาะ
ครับเราเป็นนักแสดง professional เราก็ต้องทำหน้าที่อย่างดีที่สุดครับ
อย่างเพื่อนสนิทของเราได้มีเข้าใจไหมว่าเขามีทักตรงสิ่งอะไรอย่างนี้ไหม
ทุกคนเข้าใจครับ
อืม โอเคค่ะพี่สน
ครับ เอางี้เขาก็จะบอกว่าไม่มีใครไม่เข้าใจ
อ่า
คนที่รักผมเข้าใจผมหมดนะครับ
อ่า
แล้วเรื่องการแสดงก็ไม่มีปัญหาทุกคนสนับสนุนทั้งหมด
ใช่ใช่ใช่ครับผม
มีถ่ายฉากแบบ love scene ให้เขาดู
คุณย่าอาจจะไม่ค่อยชอบแบบนั้น แต่ก็ที่เหลือไม่มีปัญหาอะไร
ใครนะ
อ่า
คุณย่า
คุณย่า
อาจจะห่วงอยู่
เขาจะติยังไงบ้างครับ
เขาจะชอบให้เราเป็นคุณชาย
อ๋
อ่า
นะเป็นคนดีเราไป
อ
อ่า
เล่นรุนแรงเขาบอกไม่เอาไม่ชอบไม่ชอบ
อ่า อ่า
ไม่ชอบให้เห็นความก้าวร้าวของเรา
ดูร้ายไปใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วเราต้องบอกกับเขายังไงบ้างครับว่ามันเป็นบทบาทนะอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้
บอกแหม มายุคสมัยมันเปลี่ยนไปนะครับเดี๋ยวก็มีละครที่เล่นเป็นคนดีให้มาได้ดูนะแต่ว่าเรื่องนี้ผมขอแล้วกัน
เออ เร็วๆนี้มีใช่ไหมคะแบบคนดีบทบาทคนดี
มี คิดว่ามีนะครับคิดว่ามี
แสดงว่าเรื่องนี้ต้องห้ามมาดู
ติดต่อก็มีท้าบทามมาเรื่อยๆครับ
เรื่องนี้ต้องห้ามดู
ถ้ามาม่าดู
ทำอาม่าดู
เรื่องนี้เหรอเรื่องนี้ไม่ต้องดูเอ้ย
อ่า
ทุกคนต้องดูแต่ว่า
อ่าแต่
เออ
แค่
อาม่า
มาไม่ต้องดู <laughs>
ดู
ก็คืออาม่าเป็น
ครับ
FC อันดับหนึ่งของเราเลยไหมคะ
อาม่าเหรอครับ
เออ
แน่นอนเขาก็ภูมิใจในตัวหลานเนาะเมื่อก่อนก็เป็นคุณชายเป็นท่านชายเป็นเจ้ามาตลอดนะฮะตอนนี้ก็เริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะเริ่ม dark ลงเรื่อยๆนะครับ
เออ เอ อ เอ อ ทีนี้เรื่องการทำงานส่วนต้อง challenge ตัวเองไปเรื่อยๆขนาด
คือมันก็เป็นการพลิกบทบาทตามอายุด้วยนะครับแล้วเรามีประสบการณ์มากขึ้นเพราะฉะนั้นงานที่มาถึงเราเนี่ยก็จะเป็นงานที่ต้องใช้ฝีมือมากขึ้นต้องใช้อารมณ์มากขึ้นนะฮะซึ่งก็ถือว่าท้าทายและกันสนุกผมได้เห็นมุมมองเห็นอารมณ์ใหม่ๆของตัวเองเห็น limit ของตัวเองที่แบบเฮ้ยเราอยากจะทะลุมากขึ้นไปอีกมากขึ้นไปอีกมันสนุกกับการแสดงแล้วตอนนี้
คือตอนนี้ยังมีงานละครเข้าอย่างต่อเนื่องเลยสำหรับ
ก็มีมาเรื่อยๆครับแต่ว่าผมก็ต้อง เลือกด้วยนะครับ
ในขณะที่หลายหลายคนมีกลัวผลกระทบเรื่องของดาราคนเดียวกันไม่มีงานแสดงอะไรเงี้ยในขณะสนเองยังมีงานมาต่อเนื่อง
คือผมรู้สึกว่าถ้าเราพัฒนาตัวเองเราเป็นนักแสดงที่มีคุณภาพนะครับ งานที่คุณภาพเขาต้องใช้นักแสดงคุณภาพ ผมรู้สึกว่าผมก็เลยพยายามจะไม่หยุดพัฒนาตัวเองเรื่อยๆนะครับ
หรือว่าเราปลีกตัวมาเล่นของละครแพลตฟอร์มบ้างอะไรบ้างมันเลยไม่มีผลกระทบว่าละครช่องที่แบบว่ามันถูกผลิตน้อยลง
ครับ
ดาราตกงานมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
คือผมเป็นฟรีแลนซ์เนาะทุกวันนี้ก็เลยรับได้กับทุกทั้งซีรีส์ทั้งหนังใดๆได้หมดเลย
ส่วนตัวมันมีผลกระทบบ้างไหมสำหรับจริงๆในเรื่องของการทำงาน
ผลกระทบไหมคือก็พูดตรงๆว่างานน้อยลง
อืม
นะครับแต่ว่าเราไม่ได้กังวลเรื่องนั้น เราอ่ะคือด้วยความที่ว่าผมตอนนี้ผมมีธุรกิจด้วยนะครับเพราะฉะนั้นโฟกัสผมก็คือการแสดงเรื่องที่ผมอยากจะ โชว์ของจริงๆอยากจะเล่นจริงๆนะครับแล้วก็ทั้งธุรกิจที่เราผมค่อนข้างโฟกัสมากๆนะครับตอนนี้ก็ขายโปรตีนไข่ขาวอยู่นะครับแบรนด์ชื่อว่าเอกกี้
อ่า อืม อืม
ก็กำลังขายดีใน TikTok Shopee Lazada เลยนะครับก็เป็นทางเลือกสำหรับคนที่
อืม
กินนมวัวไม่ได้แพ้เวย์แพ้ซอยนะฮะ ครับผม
จริงๆเรามีธุรกิจหลายตัวตอนนี้ธุรกิจหลักๆคือตัวนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับโปรตีนไข่ขาวครับ
อืม
ใช่แล้วนะฮะ
พี่สนขออนุญาตเรื่องของซีรีส์หรือว่าเรื่องของการแสดงมีอะไรที่เราอยากจะลองทำอย่างเช่นซีรีส์วายภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
เพื่อนเพื่อนรุ่นเดียวกันก็บางคนก็เปลี่ยน
ก็มีบ้างใช่ไหม
อะไรเงี้ย
พูดถึงซีรีส์วายนี่ผมยังไม่ได้มีประสบการณ์เนาะแต่ว่าถ้ามันมีโอกาส
อืม
ถ้ามีบทที่ดีบทที่ท้าทายเราคือผมไม่ได้เกี่ยงนะครับ
พี่ชอตมีหลายเรื่องค่ะขอสักเรื่อง
มีหลายเรื่องใช่ไหม
เออลอง
ครับผมเดี๋ยวไปคุยกับแกหลังบ้านนะฮะ
เพราะว่าบางคนก็คิดว่าซีรีส์วายก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าที่ชายรักชายก็อีกส่วนหนึ่งพี่สนมองเรื่องนี้ยังไงบ้าง
มันต่างไงครับ
เพราะซีรีส์วายก็จะมี การแสดง คู่วายความเป็นจิ้นแล้วชายรักชายคือความรักอีกประเภทหนึ่งที่อยู่ในซีรีส์หรือว่าในละครปกติอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คือตัวละครมันต่างอย่างที่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นซีรีส์เกย์ซีรีส์ว่าชายรักชายมันจะลักษณะเกย์อะไรอย่างเงี้ยฮะแต่พอชายเนี่ยเขาจะไม่ได้คิดว่าเป็น
อ่า
มันคือชายกัน
ผู้ชายผู้หญิงผู้ชายชายกับชายเลยไม่ได้คิดว่าเป็นคู่เกย์เนี่ยว่า
หรอ แต่คนที่เป็นเกย์จริงๆเขาก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นเกย์ป่ะ
เออประมาณนั้น
ผมไม่แน่ใจครับผมแยกไม่ออกนะครับ
เนี่ยใช่เออ เออ
แล้วก็เปิดกว้างในเรื่องนี้
ก็เปิดกว้างนะฮะผมว่ามัน เวลา คือเคยคิดเหมือนกันว่าถ้าตัวเองต้องไปเล่นชายรักชายหรือว่าซีรีส์วายนะครับ ก็มันก็คือ จิตวิญญาณเรากับจิตวิญญาณของนักแสดงคนหนึ่งเล่นด้วยกัน
อืม
รูปลักษณ์ภายนอกนั้นมันก็อีกเรื่องหนึ่งแหละ
เออ
นะเรามองข้ามเพศสภาพไปแล้วเรา
มีคนติดต่อมองไม่เอาจริงๆเรื่องซีรีส์วาย
มันก็มีแต่ว่าอาจจะแบบบทบาทอาจจะยังไม่ลงตัวนะครับ
อืม
ต้องดูเรื่องคิวด้วยใช่ไหมครับ
ดูเรื่องคิวด้วยใช่
แต่เคมีคือส่วนนี้คือได้เลยนะซีรีส์วายอ่ะเออ
ได้เลยเหรอ คิดว่าถ้าผมเล่นจะมีคนรอดูไหม
ดู
ดูเยอะ
จริงเหรอ
เออเอออยากดู
จะดีใช่ไหม
อะไรคนรอดู
อายุยังไม่เกินใช่ไหม ครับครับ
หนูเนี่ยดู
ต้องรอ
เก็บไว้เป็นข้อมูลขอบคุณนะครับ
เอ อ
แล้วสิรอดู
ครับ
โอเคขอบคุณคร
นะครับขอบคุณนะครับ
ับ